วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก HA PLAZA ตอนร้านนั้นฉันไม่ปลื้ม
ฟางโกะฟางโกะฟางโกะจ้า
ว่าไงจ้าโหเรียกซะเยอะเลย
ปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวไหนมาเหรอ
หูยไปเยอะเลยอะว่าแต่กัสอะไปเที่ยวไหนมาเปล่า
ไม่ได้ไปเลยอะขาเจ็บพอดีตกหลุม
เฮ้ยหลุมอะไรอะ
ก็หลุมรักเตงไง
แหม
แล้วพี่อะอะไปไหนมาปีใหม่
โอ้ ไปรับจ็อบต่างประเทศ
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ยไปไหนมาบ้างอะพี่
พี่ไปญี่ปุ่นมา
โอ้โหญี่ปุ่นเป็นยังไงพี่
หูได้มาร้อยเยน
ร้อยเยนเงินญี่ปุ่น
น้ำแข็งดิ
ฮะ
ล้อเล่นพี่ไปลาวมาได้มาหมื่นกีบ
หมื่นกีบอุ้ยเงินลาว
กุหลาบ ไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะเลยมาที่เวียดนาม
เวียดนามนี่ผมเพิ่งไปชอบมากได้เงินไหม
เหมือนกัน ได้
ได้มาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยดอง
หนึ่งร้อยดอกคุยเงินเวียดนาม
มะม่วงดอง
ว้าย
ตลกมากอะ ไม่มีอะไรทำไงกัสเจ้าชู้นะมึงเนี่ย เห็นผู้หญิงไม่ได้เห็นผู้หญิงไม่ได้
ใครจะเป็นเหมือนพี่อ่ะ
ทำไม
ไม่เคยเห็นแต่ได้ทุกรอบ
เพื่ออะไรวะ ฮะ มึงอย่ามาตลกจัดลงจัดร้านให้เสร็จหรือยังเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเนี่ยของเขิงน้ำแข็งเตรียมยัง
ผมเตรียมแต่เก้าโมงแล้ว
แล้วมึงมีเวลาเนี่ยนะมายืนเนี่ยโอ้โหกูบอกตรงแล้ว มึงคุยได้ไงวะ
เนี่ย
หน้าตาแบบนี้นะโอ้โห
พี่
ดูไม่ได้
เนี่ยนะดูไม่ได้สภาพอย่างเงี้ยดูไม่ได้
เฮ้ยกูไม่ได้ว่าน้องเขา
พี่ว่าใคร
กูว่าอีแก่เจ้าของร้านนั่นน่ะ
ว้า พี่
ปากดีนักนะฮะ สงสัยต้องทำบุญร้านสักที พวกสัมภเวสีผีเล่ร่อนเต็มไปหมดเลย
โอ้สัมภเวสีผีเล่ร่อนอยากจะพูดอะไรให้มันพูดไปเถอะ อีกไม่กี่วันแล้วกูก็ไม่ได้อยู่มาพูดกับใครแล้ว
มึงว่าใคร
เอ้ากูไม่ได้ว่าใครกูพูดลอยๆมึงอยากรับก็รับไปดิแต่งหน้าสมกับชื่อร้านเลย
ชื่อร้านอะไรพี่
เฮียจริงฮะ
<laughs> เออเขาเป็นมัดมัดขอดร้านนี่เลยพี่
โอ้โห
หน้าเหมือนเฮ้ยแต่พี่
ปากดีนะ
ใครเป็นคนตั้งให้มึงอะร้านเนี้ย
เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวแต่มึงอ่ะ
อุ้ยดูอยากแตกตอนนี้ได้เลยปากได้
เดี๋ยวไปช้อน
เฮ้ย
เอ้ยอะไร อะไร
เจ๊ใจเย็นๆก่อนเจ๊
สัตว์ตีเก้าอี้คิ้วหายเลยนะมึง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ร้านก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ตีกันตลอดเลย
ไป fangko
ไปซื้อของเหรอจ๊ะ
ไปซื้อของเลย
โอ้
แล้วกลับมาแต่งหน้าแต่งตาให้มันเข้มๆหน่อย
ได้จ้ะ
ให้มันดูดีด้วย
เอ้ยน้องน้องน้องอย่าเดินเฉียดนี่มากล้ำเส้นร้านพี่
เฮ้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้กัสมึงไปเอาอะไรมาตีเด้งเอาอะไรมาตีเส้นเด้ง
ตีเส้น
อ่ะเอามาตีเส้น ห้ามเดินล้ำ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมอย่าดื้อ มึงดื้อใช่ไหมสอนไม่ฟัง
กัสดื้อมึงทำอะไรอ่ะ
ตีเส้น
โอเค
ปัญญาอ่อนทั้งลูกพี่ลูกน้อง
ถามเป่าที่กาวให้ติดเลยนะ ไปไปเอาเส้นมาตี
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ถ้าจะเดินเดินอ้อมไปไกลๆเลยนะ
แบ่งเขตกันไปเลย
อย่านี่ของเรานี้
อย่าเอียงอย่าเอียง
พอคัด
อ่ะประมาณนี้นะ
ดีมาก
ห้ามล้ำนะ
กูอะยังอยู่อีกนานร้านกูอะ
ใช่
มึงอะอยู่รอรับเบี้ยคนชราให้ถึงเถอะมึง
ว้ายแก
รอตายเลยควายธนู นี่ไปเลยต่างคนต่างอยู่
เราอยู่นี่
เออเออเออ
มือล้ำไม่ทันไม่ทันแก่แล้วช้าอีไฟ
เออ
แม่อะไรเนี่ยใจเย็นๆก่อน
จะใจเย็นไง ไปดูมันดิด่าแม่ชอดชอดชอด
อ้าวพี่ด่าแม่หนูเหรอ
พี่ด่าอะไรพี่ก็แค่พูดลอยๆไปใครอยากรับก็รับไป
เขาพูดลอยๆแล้วแม่สารแนไปรับทำไมเนี่ยแม่ต้องรักตัวเองให้มากๆนะถ้าแม่ไม่รักตัวเองนี่ไม่มีใครรักแม่แล้วนะ
โอ้ยขอบใจมากลูกที่เตือนแม่
สันดานแบบแม่เนี่ยนะไม่รู้ว่าจะมีใครรักแล้วหนูก็จะไม่รักแล้วนะ
เหรอนี่มึงตอนท้องจะคลอดมึงอะลูกนี้กูขมิบไปหัวขาดก็บุญแล้ว
โอ้โห นี่มันโคตรรุนแรงเลย
ของมึงคมขนาดนั้นเลย
โอ้ กล้วยนี่กูขมิบเป็นคำคำ
โอ้ยแบ่งท่อนโอ้ นี่
กูขายโรตีหน้ากล้วยหอม กูไม่ต้องใช้มีดหั่น
พี่เจ๊เขาอยู่วัดบง
หมด
ขายของมึงไปเลยไอ้กัส
ครับๆได้เลยพี่
ดูร้านดีๆเดี๋ยวลูกค้าเข้ามา
เดี๋ยวเคลียร์ให้พี่ ไอ้มาด้วยกันไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
เออไปไว้เพื่อน
เสียงใครบอกไม่ไป
ไม่รอกันเลยนะ
อาชนะก่อนครับ
พอรู้ว่าร้านเปิดใหม่นี่มาก่อนเลยนะ
ครับ
ไปกูนะ
นั่งตามสบายครับ
มา
เฮ้ยขอบคุณมากนะเว้ย
เอาให้เต็มที่เลยโอเคเอ้ยเดี๋ยวฉลองหน่อย
ครับ
อะไรวะ ขำเลยวะ
มึงนั่งดิอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ก็ร้านเหล้าทำไม
เข้าใจร้านเหล้าแต่ว่ามัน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 ถ่ายกันอยู่
ไปติดละครติดหนังติดอะไรซะแล้ว
มันไม่ใช่ติดหนังทางกล้องมันไม่ได้ไอ้ชิบหาย
เอาทางกล้องไม่ได้ก็กล้องกันย้ายไปในร้านนี่ตัวนึงจับผมเนี่ยจับแยกสิ มึงคิดไม่ได้เหรอ
มึงอย่าเรียลลิตี้มากเอาหน้าไปรับกล้องหน่อย
โอ้ยเรื่องเยอะเฮีย
อ่ะมา
มาพูดมา
สวัสดีครับ
ชัดไหมล่ะอ่ะตีกล้องจับมานะ
มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่คือมึงจะกินไงมึงเอาหน้ารับกล้องแล้วมึงจะกินยังไง
ติดแบบเก่าๆได้กูทำให้มึงๆแบบเก่าๆแบบซิทคอมเก่าๆเลย
มันไม่ใช่เก่าๆไม่ใช่เก่า เออ
เออเอาแบบเก่าเลยแบบเดิมเลย
เออถ้าอย่างนี้โอเค
แบบเดิม
โอเคจบนะ
เหมือนเดิมไม่พัฒนาไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงบังมันเนี้ยบังมันเนี้ย
ก็ผมนั่งตรงนี้ก่อนไง
โอ้ยยกกองเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูเคลียร์แป๊บเดียวกูเคลียร์แป๊บเดียว
นิดเดียว
แป๊บเดียว
ไม่ไหวหรอกปัญหาเยอะ
มึงเบี่ยงเก้าอี้ไปยื่นไปหน่อยเลยเปิดหน้าให้มัน
แต่ผมอยู่ตรงนู้นผมจะดื่มยังไง
อ่ะมึงก็เอื้อมมาหน่อยนี่
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอนั่งข้างไอ้กี้เพื่อเปิดไอ้กี้พอจะกินอะไรเสร็จปั๊บผมต้อง
มันมึงก็เล่นให้มันธรรมชาตินะมึงก็
ผมรู้แล้วผมมีวิธีแก้ให้ออกไปฉากนี้ไม่ต้องมีออกไป
อย่าอย่าอย่า
ออกไปปัญหาเยอะนะมึงเนี่ยฮะ
มันเพิ่งตื่น
ถ้าไม่มีมันเนี่ยก็จบแล้วพี่เจี๊ยบก็นั่งนี่ไอ้นิกกี้ก็นั่งนี่ตั้งแต่มีมันนี่แหละ ออกไปจากฉากไป
ไปแล้วไปเลย
ออกไปลุกไปซะ
ใจเย็นครับ
อันนี้ผมอ่านตันบทนี่คุณงอแงนะเนี่ย
นี่มึงทิ้งเพื่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยขอโทษไว้เพื่อน
เฮ้ยขอโทษไป
ขอโทษไว้แต่ผมเล่นตามบทนะเว้ยเพื่อนโอเคขอโทษ
จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ขอโทษแล้วขอโทษแล้ว
เพื่อนกันมาโอเค
โอเค
ดีนะหายง่ายนะวันนี้นะวันนี้พี่มาฉลองอะไรกันครับ
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ได้ลูกแล้วมีลูกแล้วก็เลยมาฉลอง
ไปทำยังไงถึงได้ลูกฮะ
ไม่รู้ใครเตะเข้าบ้าง
ก็ไม่รู้ใครเตะเข้าไป
เฮ้ยไม่ใช่ลูกบอลครับเล่นเออเล่นเหมือนพะวง ไปทำอีท่าไหนถึงมีลูกครับเนี่ย
ก็ท่านู้นท่านี้บางทีก็สลับท่ามาแล้วแต่ท่า
เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วเอางี้อยากจะดื่มอะไรก็บอกเลยนะครับอยากจะดื่มอะไรไอ้กัสกัส
เอาอะไรดี
รับออเดอร์
ดื่มอะไรดีครับวันนี้จ๋า
สั่งได้เลย
ถ้าเครื่องดื่มพวกผมก็ค็อกเทลครับ
ฉันกำลังขอลองอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงเก่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไปตีเขาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เพลงไม่เพราะ
เพลงไม่เพราะ เดี๋ยวไอ้ที่ขัดมุกเป็นก็เสือกไป ขัดเองก็จบแล้วมึงยื่นถาดให้มันไปทำไมอ่ะ
เพราะผมไม่ว่าอะไรพี่ตีเลย พี่สนุกใหญ่เลยนะ
เฮ้ยไปยกชุดไปเลย
อะไรพี่ว่าอะไร
แล้วเอากับแก้มที่ไหนกินน่ะ
มาล่าไหมจ้าหมาล่าเผ็ดๆเลยค่ะ
หมาล่าขายยังไงอะจ๊ะ
พี่เอาเงินมาพี่ก็เอาหมาล่าไป
ไม่ใช่หมายถึงหมาล่านะขายยังไง
หมาล่าเนี่ยเนื้อสัตว์ก็คือไม้ละสามชิ้น
เออ
ผักเนี่ยไม้ละห้าชิ้นจ้ะ
หมายถึงว่า ไม้ไม้ละเท่าไหร่
ก็คือไม้อะไม่แพงพี่ถุงหมาล่าแพงมาก
พี่ถ้ามันไม่ได้อะไรพี่เอานั่นมาเสิร์ฟพอพี่เสิร์ฟปั๊บพี่เอาถาดตรงนี้ได้มาแพ้ผมทีนึงจะได้เลย
เอาหมาล่ามาสิบไม้นะครับทำให้เลยนะครับ
สิบไม้นะจ๊ะ
จ้าจ้า
อะไรจ้า
ไปแม่หนูเอาแม่ไปหั่นก่อนนะ
เฮ้ยไม่ใช่ของกินนู่นลูก
ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้า
แก้วนู้นนะคุณเอาแก้วไหนก็เลือกอะไรเลยครับ
น้ำแดงนะ
มาล่าได้แล้วจ้าสิบไม้
โอ้
เอามาส่งเลยจ้ะลูก
พี่มาเอาเองดีกว่าจ้าไม่อยากมีปัญหาค่ะ
ปัญหาอะไรเหรอ เอาเหรอ
คือ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ่า
หยุด ห้ามนำของจากร้านนี้เอามากินร้านนี้ครับ ไม่ได้ครับ
เฮ้ยพวกเราเอ๊ะเอาเหล้าไปกินร้านนู้นเลย
เอาไป
ไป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 
เฮ้ยหยุด
ช้าก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คุณไม่หยุด
โอเคใช่
ยังไงฮะเอาไปได้ไหม
กูก็ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันมันละเอียดเยอะใช่ไหมมันมีหลายอย่างใช่ไหมมันก็เลยรายละเอียดโอเคอ๋อคุณลืมคุณลืมเฮ้ยพวกเราเอาเหล้าไปกินร้านนู้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด เอาเหล้าข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้ เหล้าต้องกินร้านนู้นมาล่ากินร้านนี้
เฮ้ยก็พวกเราจะกินเหล้าพร้อมหมาล่าพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหล้ากินฝั่งนู้นมาล่ากินฝั่งนี้ คนไม่ถูกกัน
เอายังไงวะเนี่ยเฮ้ย
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับเราเป็นลูกค้านะครับ
คุณทำมาหากินคุณร้านคู่กันเนี่ยคุณสามัคคีกันดีกว่านะครับ
มันเป็นกฎครับพี่เห็นเส้นไหมครับ
เห็นครับ
นี่นะข้าวไปนู่น คุณอยากไปกินกินให้หมดเลย
กินไหม
โป๊ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เคี้ยวให้หมดด้วยครับ
อะไรวะเฮ้ย
ได้ครับเคี้ยวให้หมดเลยครับ
อันนี้หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วก็กลับได้ครับอย่างนี้ได้เลยฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรมึงอ่ะ
ทำให้ดูลงเนี่ยกูทำให้ดู
อ่า
นี่
อะไร
นี่
แล้วทำอะไรฮะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยไอเดียดีเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
อันนี้ก็โดนถือว่ารู้มาก
มันต้องมีฟิสิกส์ในสมอง
หมดเลยนะ
แล้วนี่หมาล่านะ
ครับ
หลักฟิสิกส์ไม่ได้ดิถือไม้ของกู
อ่าเข้าเข้าได้ครับดื่มต่อได้
เอาไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเหรอ
อย่างนี้
เฮ้ยนี่ปลอดภัยเหรอ
อย่างนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง
โอเคโอเคกูเข้าใจว่าถูกต้องแต่กูต้องการมุกกูต้องการตลก
เอาไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อันนี้ถือว่าถูก
อันนี้ถือว่าเป็นทาง
ไอ้เจ๊
เปิดทาง
ลุยมึง
รู้ใส่ละง่ายๆเลยทีนี้ไม่มีเรื่องกันแน่นอน
แน่นอน อ่าดื่มเสร็จแล้ว
ครับหมดแล้วนะไม่มีแก้วนะ
แก้มได้เลย
เดินไปข้ามปั๊บนี่
ได้เลย
มาล่า
ปึ๊บ
ปัญหามีอยู่แค่นี้ไม่ต้องนี้ข้ามไป
อ่าให้หมดนะครับ
อ่าเรียบร้อย
ดีมากครับ
พริกก็ไม่มีสักเม็ด
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ครับผม
เอา
มึงเอาไม้กูข้ามมาทำไมเออ ไม้ข้ามมา
เอาหมดแล้วอะ
อ้าว
ไม้ร้านกูห้ามข้ามเขต
ทำไมแม่มานี่เดี๋ยว
มึงข้ามมาทำไมอีแก
โอ้ยขอบขอบขอบ
ไม่ต้องมาขอบคุณ
ขอบถาดมึงไงเหี้ย เสียงดังกึก
ข้ามข้ามครับ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เหนียวเหนียวนี่เหงื่อหรือเลือด
นี่ยังดีนะคะที่ใส่วิกไว้ไม่อย่างนั้นแล้วก็โลหะกระทบศีรษะจนมีโลหิตแน่ๆ
ตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 